สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับ สามสิบ รายชื่อจริงแฝดชาย ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรนอหนูพร้อมความหมายค่ะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันนะคะ เชิญชมค่ะ นวัตกร นวัตธร นครินทร์ นคเรศ นฤชิต นฤชัย นพฤทธิ์ นพรัตน์ นรบดี นรเทพ นิธิต นิธิกร นรวี นรวิทย์ นริศ นเรศ นราวุธ นราวิทย์ นรุต นรรัตน์ นฤบดี นราธิป นรินทรา นรินทร นิธินัน นิธิทัศน์ นริศ นาวิน นุชิต นพรุต ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ